ขุนชานนท์ขับรถประมาทค่าเสียหาย สามหมื่น ขุนต่อเหลือ สองหมื่น คุณผู้ชมครับวันนี้ ยี่สิบเก้า เมษายนนะฮะในรายการโหนกระแสพี่หนุ่มนำเสนอเรื่องนี้นะครับคือผมไปนั่งฟังดูแล้วเนี่ย คุณแม่ของตัวน้องที่เป็นผู้เสียหายนะครับก็มาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวน้องที่ขับรถชนคุณขุนนะฮะแต่ว่าคุณขุนเนี่ยเขาจะเลี้ยวซ้ายแต่ไม่ตีไฟเลี้ยวนะครับซึ่งมอเตอร์ไซค์ของน้องเองเนี่ยน้องคนนี้ขับตรงมานะครับแต่คุณขุนจะเลี้ยวซ้ายแต่ไม่ตีไฟเลี้ยวนะครับเท่ากับว่า ประมาทนะฮะก็ขับรถโดยประมาทนะครับไม่ตีไฟเลี้ยวแต่เลี้ยวซ้ายเลยนะฮะซึ่งมอเตอร์ไซค์มาทางตรงถูกอยู่แล้วนะครับทีนี้นะฮะคุณขุนเองเนี่ยก็แสดงความรับผิดชอบด้วยการลงมาช่วยน้องนะครับแล้วก็พาน้องไปส่งที่คอนโดนะครับซึ่งก็มีการได้รับบาดเจ็บนะฮะแน่นอนว่าตัวน้องเองก็ต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับ คือ แฟนของคุณขุนเองเนี่ยก็ได้ให้เบอร์ติดต่อไว้นะครับแล้วคุณแม่ก็ได้ติดต่อผ่านเบอร์นั้นนะก็เป็นแฟนของคุณขุนนะครับคือตอนแรกเนี่ยทางแฟนคุณขุนมีการเสนอมา หนึ่งหมื่น บาทนะฮะจบเลย หนึ่งหมื่น บาทคุณแม่บอกขอ สองหมื่น ได้ไหมนะฮะแล้วก็มีการเคลียร์กันไม่ลงตัวนะฮะคุณแม่ก็เลยบอกว่างั้นขอไปแจ้งความไว้ที่ที่โรงพักอะไรเงี้ยคุณแม่ก็ไปแจ้งความนะครับทีนี้ทาง ตำรวจเองเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวให้รอคู่กรณีมาไกล่เกลี่ยแล้วกันนะครับอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ติดต่อคุณขุนไม่ได้เลยแล้วก็ติดต่อแฟนของคุณขุนไม่ได้ด้วยนะครับกลายเป็นประเด็นดราม่าอยู่ในโลกโซเชียลนะครับแต่ว่าที่บอกว่าไปดำน้ำดำน้ำเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่คุณขุนไปดำน้ำนะฮะเป็นแฟนของคุณคุณขุนเนี่ยเขาไปดำน้ำเขาก็เลยไม่ไม่สะดวกตอบไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่ใช่คุณขุนไปดำน้ำนะครับที่ข่าวลงเนี่ยอาจจะลงผิดนะอาจจะมีการเข้าใจผิดกันนิดหนึ่งนะครับแต่ทีนี้วันนี้เนี่ยในรายการโหนกระแสพี่หนุ่มก็ให้คุณขุนเนี่ยโฟนอินเข้ามานะครับคุณขุนเนี่ยก็ยอมรับผิดนะครับคือคุณขุนก็บอกว่าถ้าผมผิดผมก็พร้อมที่จะชดใช้นะฮะคุณขุนบอกแบบนี้นะครับแต่ทีนี้คุณแม่เนี่ยบอกว่า ขอ สองหมื่น ก็คือจบแต่ทีนี้ค่าเสียหายเนี่ยพี่หนุ่มก็บอกว่าค่าเสียหายทั้งหมดเนี่ยมัน สามหมื่น นะขุนขุนพร้อมจ่ายจบเลยไหมขุนคุณขุนก็เลยบอกว่าขอต่อเหลือ สองหมื่น ได้ไหมพูดแบบขำๆอะไรเงี้ยคุณแม่เขาก็โอเคอยู่แล้วแต่ทีนี้พี่หนุ่มคือโอ้โหสุดมากนะพี่หนุ่มบอก เดี๋ยวผมจ่ายให้อีกหมื่นนึงนะฮะก็คือเอาไปอีกหมื่นนึงเลยนะครับก็เอาเป็นว่าคุณแม่ก็จะได้เงินไป สามหมื่น บาทนะครับโดยที่คุณขุน สองหมื่น แล้วพี่หนุ่มเพิ่มให้อีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับคือไอ้กรณีค่าเสียหายตรงเนี้ยนะฮะทางคุณขุนเนี่ยตอนชนเนี่ยไม่มีอ่าเหมือนประกันหมดนะครับประกันรถยนต์เนี่ยหมดนะครับแต่ว่าทางคุณแม่เนี่ยอาจจะมีพรบ น่าจะสัก สามหมื่น นะผมฟังไม่ผิดในรายการนะฮะตรงนี้ก็ต้องอ่า ไปไก่เกลี่ยกันเองนะครับแต่ว่าในวันนี้ในรายการก็เคลียร์กันจบแล้วนะฮะโดยที่คุณขุนจ่าย สองหมื่น พี่หนุ่มให้อีก หนึ่งหมื่น นะครับแต่ทีนี้สังคมก็มองว่าเอ๊ะทำไมคุณขุนแบบว่าขอต่อแบบนี้นะทั้งที่เป็นดารานักแสดงนะครับอ่ะทุกคนคิดไงก็คอมเมนต์มานะ